อ่าหนึ่งสองสาม สามขีดร้อยยี่สิบบาท เอาต้มจังเลย เปรี้ยวกลาง รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางเนาะร้อยยี่สิบบาท รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางนะครับผม พิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี แถมนี้ด้วยให้ด้วยครับผมเนอะ ไปเบื่อให้ครับผม รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางสวัสดีครับเป็นขนมนะครับขนมสุดสวยทำอะไรป้า เบิ้งขนมให้ลูกค้าในเด้อ ครับขนมแพนเค้กก็มีครับแพนเค้ก ต้นตำรับไม่ตัดสูตรนะครับเนาะใส่ใส่นมกระแซบไม่ใส่กระแซบนะครับ นะครับผม อันนี้ รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางใช่ไหม อันนี้รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางนะครับนี่ ครับ ดูแลรักษาความสะอาดนะครับ ครับ พ่อค้าก็รีบตามลูกค้าเนาะ หนึ่งสองครึ่งน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดได้นะเผ็ดได้อันนี้เผ็ดได้แต่ขอเป็นเปรี้ยวกลางน้ำข้น น้ำข้นนะครับผม อันนี้เปรี้ยวกลาง เปรี้ยวกลางนะครับ อันนี้เปรี้ยวกลางน้ำข้นไม่ขมนะเลยเนาะ ครับ หนึ่งสองหนึ่งสองไม่ขม ครับ พ่อค้ากำลังเริ่มจะงง สุดยอดครับ เปรี้ยวกลางน้ำข้นกับเป็นแซ่บครับผม ได้ครับผมอันนี้ร้อยยี่สิบบาทครับผม ต่อไปของไอ้เป็นเอาลาบสุกเนาะ
ครับครับ
เป็นลาบสุกนะครับเป็นลวนลาบเป็นลวกเนาะเป็นลวกลวนลาบ ครับ
ฉันจะใช้อีกยอด
ขอบคุณหลายๆครับเลยฝากติดตามด้วยนะครับกันหน้าเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
เรื่องผมมาให้สองขีดครับเป็นต้มแซ่บรวมเลย
รวมกับตัวนี้เนาะได้ครับ แต่จะเอาเป็นเนื้อสดเนาะ
เนื้อสด
ครับผม
ลวกเลย
เอาเนื้อสดสองขีด ให้ได้สองขีดอันนี้ อันนี้เนื้อสดยังไม่ถึงสองขีด ว่าดูเนื้อสด สองขีดสองขีด รวมทั้งหมดเป็นสามขีดแบบนี้ไหมสามสี่สิบสองเป็นร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ได้ได้
ครับผมอันนี้เป็นไส้เนาะ ใช่อันนี้สามขีดกว่าพิเศษไปให้เลยแค่ร้อยยี่สิบบาท
ครับ
อันนี้ของลูกค้าจะต้ม
ต้มแซ่บเผ็ดเปรี้ยว
เป็น
เผ็ดเปรี้ยวขมนิดนึง
เผ็ดเปรี้ยวผมนิดนึง เผ็ดเปรี้ยวขมนิดนึงแต่อันนี้จะเป็นต้มเนื้อสดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นต้มเนื้อสด ทายดูทายต่อไปอีก อันนี้เป็นต้มเนื้อสด อ่าถ่ายต้มเนื้อสดให้ลูกค้าดูหน่อยแล้ว อันนี้เราจะบางมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับเราจะหนามากเกินไปก็ไม่ได้ อันนี้จะเป็นไส้ที่ต้มเปื่อยแล้วเนาะเป็นไส้อ่อน ตัวนี้จะเปื่อยมากสำหรับอันนี้ เดี๋ยวเราขอลวกก่อนนะ แต่ยังไงเราก็จะต้มอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มั่นใจก็คือต้องให้เห็นกับตาว่ามันมันน่าอร่อยแล้วอย่างนี้ครับ หน้าตาก็ ต้มเนื้อนะครับต้มเนื้อสดกับไส้ก็จะเป็นแบบ ก็จะน่าอร่อยมันก็จะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็เป็นรส อ่านี่ร้อยยี่เป็นน้ำถ้วยครึ่งเนาะเป็นเปรี้ยวจัด ขมน้อยรสจัดเผ็ดได้โอเคน้ำข้นเนาะ
เผ็ดได้ ครับ
ครับสังเกตสังเกตนะลูกค้าว่า อ่า อ่า พ่อค้า กับลูกค้าที่สั่งเนาะ อ่าพ่อค้าจะไม่ล็อกสูตร ไม่ใช่สูตรที่ตายตัวนะครับ อย่างเช่นเปรี้ยวจัดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปรี้ยวจัดตามสูตร นะครับเปรี้ยวจัดตามสูตรก็น้ำข้น พ่อค้าก็ จะเน้นที่ขมน้อยตัวนี้ หนึ่งนะครับขมน้อย อันนี้ก็คือจะไม่ไม่มีไม่มีตายตัวเนาะ สังเกตลูกค้าสั่งพ่อค้าจะไม่อยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือต้มแซ่บตามสั่งพ่อค้าจะไม่อยู่ที่เดิม จะไม่ได้ยึดว่าต้มขมก็ขมต้มเปรี้ยวก็เปรี้ยวอันนี้ได้ทุกอย่างครับจะเป็น ต้มแซ่บตามสั่งหน้าตาก็อย่างนี้อร่อยมากครับอร่อย แค่ดูก็อร่อยแล้วเนาะ กินจะอร่อยขนาดไหนครับไอชิมบ่ครับลองชิมดูไหม ชิมดูได้นะช้อนอยู่ตรงนั้นครับผม อันนี้ เปรี้ยวจัดผมนิดหน่อย น้ำข้น แต่ลองดูอร่อยบอกว่าอร่อยนะโอเคครับผมนี่ทำได้สุดยอดครับผมอันนี้ก็คืออร่อยสำหรับลูกค้า อร่อยแบบไม่ต้องเติมอะไรอีกครับ อย่างนี้ได้แล้วครับผม สุดยอดครับแล้วแต่แม่ค้าเนาะบางมือเขาก็อยากผมบางมือก็อยากสุก แซ่บมันด้วยโอเคครับผม บางมือก็คืออยากเปรี้ยวๆบางมือก็อยากขมๆบางทีเนาะคืออยากยังบอกได้เลยครับ ชิมเอาก่อนแซ่บเลยตั้งแต่เมื่อ ครับผมอ่าเป็นแปด มันเป็นเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วย
ดังสนั่นเลย
ก็มันเหมือนกับ เราจะไป อันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นสุก ครับ บรรยากาศดีมากนะครับลูกค้าวันนี้
อืมวันนี้อากาศเย็นดี
ครับผมบรรยากาศเย็นพอดี
ตัวนี้เป็นอะไรอะครับคุณพ่อค้า
อันนี้เป็น ลาบน้ำตกเป็นรวนลาบครับผม
ลาบตก ตัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทโอ้แซ่บๆเลย
ครับได้เยอะมากได้เยอะมากครับ
ครับผม
รวนลาบก็ไม่สุกมากนะครับถ้ามันสุกมากเกินไปแล้วมันจะทำให้เหนียว ก็จะมีแบบเราก็คนคน ดูดูกะประมาณว่าชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับให้ให้ให้พอประมาณ อันนี้จะไม่มีสูตรตายตัวเนาะตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับ อ่าเป็นพรสวรรค์มากกว่า
ครับผม
เพราะว่า เราต้องดูว่าอาหารเราขาดเหลืออะไรอย่างนี้ครับ อ่าเป็นเปรี้ยวได้
เปรี้ยวจัดขมกลาง
เปรี้ยวจัดขมกลางกดได้เนาะ เปรี้ยวจัดขมกลาง เปรี้ยวจัดขมกลาง เผ็ดได้นะครับเผ็ดได้ เราก็ต้องดูว่าลูกค้าเปรี้ยวจัดแต่ขมกลางหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันนี้เป็น เนาะ เป็นลาบสุกใส่เลือดด้วยไหมเออ ได้ครับ อันนี้ก็เป็นเลือดสุกเนาะ เป็นเปรี้ยวจัดขมกลางอันนี้เป็น ขมกลางแล้วคราวนี้เรามาเริ่มเปรี้ยวจัดกัน เปรี้ยวจัดต้องแปดสิบบาทต้องอยู่ขั้นที่สี่เนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าจะใส่เลือดสุกด้วยมันก็จะอร่อยไปอีกแบบ ก็จะเติมเลือดสุกแบบนี้ ครับสวัสดีจ้า แล้วก็จะ มีหลายขั้นตอนซับซ้อนหน่อยคล้ายๆจะจะจุกจิกหน่อยแต่
โอนโอนอันไหนคะ
แต่เราก็ต้อง ต้องพยายามเรียนรู้นะครับต้องพยายามเรียน เพราะว่าอาหารนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก ต้องใส่ใจ ใส่ใจมาก
เอาสองอันนี้อะค่ะ ยี่สิบบาท
เผ็ดได้นะลองชิมดูก่อนนะครับอันนี้เปรี้ยวจัดขมกลางนะครับหรือว่าขาดเผ็ดยังไงหรือว่ายังไงบอกได้นะ โอเคเลยนะครับนี่ครับคืออร่อยแล้วเนาะโอเคครับอันนี้เป็นเปรี้ยวจัดแต่ขมกลางนะครับผม บอกได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจกล้องนะ ผมว่าเค็มว่าอะไรไปได้มีมีอ่อนกลางจัดให้หมดเลย นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่โดน ใจตรงไหนก็บอกได้แล้วเราจะได้แก้ไขว่าเรากินรสชาติไหนลูกค้าทานรสแบบไหนอย่างเงี้ยครับ ถ้าว่ามันเค็มไปก็จะได้เป็นเค็มกลางรอบหน้าอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าเผ็ดไปก็จะเป็นเผ็ดกลาง ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจก็คือแล้วจะได้ได้เป๊ะๆเลย นะครับพ่อค้าให้สูตรนี้อ่อนกลางจัดทั้งหมดเลยครับ เนาะ แล้วก็ต่อไปชื่อไผ่เนาะนี่
ก้อยค่ะ
ของเจ้าเนาะ
ค่ะ
เอาอย่างเนาะ
ก้อยหกสิบค่ะ
ก้อยหกสิบบาทโอเคครับผม เอาก้อยหกสิบบาท รวมเครื่องใน รวมเครื่องในหกสิบบาทเอาผมอ่อนกลางจัดครับ โอ้บักพริกมันปิ่วเนาะอันนี้เนาะ
เอา กลางค่ะกลาง
ผมกลางเนาะ เอาเป็นผมกลางรวมเครื่องในเออ ผมกลางรวมเครื่องในนะครับเนาะ เป็นเนื้อ ครับเนื้อแล้วก็ มีมีสามสิบกีบเนาะ มีกุเทียหน้าครับมีคะนาคะนาให้หมดเลยครับ กุเทียหน้าเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มีชีจอ นะครับชีจอตับหน่อยน้องนอตับหน่อยรวมมีทุกอย่างนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสบายนางขาวสบายนางดำ เป็นเอาหกสิบบาทเนาะ